ฉันทราบดี
ยิ่งคิดยิ่งกระตุก
ว่าดิฉันไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่
เดี๋ยวเล่นดี
ยิ่ง
คฤหาสน์
ไปนะ
คิดมากยิ่งกระตุก
อัครอภิมหาเพิ่มสกุล นามสกุลนี้มันน่าใช้ตรงไหนวะ แต่ดิฉัน จะไม่ขอไปจากบ้านหลังนี้ จนกว่าจะถึงวันเปิดพินัยกรรม
พี่ไปยืนทีเดียวอาจจะออกเลยก็ได้
ขอโทษนะครับ คือผู้กำกับให้มาตามนะครับ
เออเดี๋ยวนายมาก็ดีแล้วสง่า
สว่างครับ
เออนั่นแหละ จริงๆไม่น่าลืมเนาะ
ครับ
เล่นซะแสบตาเลย นายมาช่วยดูฉันหน่อยสิว่าฉันเล่นอ่อนหวานขึ้นหรือยังอ่ะ
ได้ครับ
โอเค เรื่องของเราทั้งสองคน คงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ โอ๊ย แม้หัวใจของดิฉัน มันจะตรงข้าม กับความ พูดของดิฉันก็ตาม
ดีมากเลยครับ ผมชอบมากเลย คือหมายถึงการแสดงครับ
แล้วก็เดินหนี
แล้วใครว่าหมายถึงอย่างอื่นล่ะ
ไม่ติดเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องเดินไกลมาก
เออเดินไปนิดเดียวมันต้องสวนเลยผมหมายถึงการแสดงครับฟึ่ม อันนี้จับอยู่ใช่ไหม
จับอยู่ค่ะ
อ่ะต่อเลยเดี๋ยวไปเก็บ
หรือว่า
เปล่านะครับ ผมไม่ได้ชอบอะไรคุณนะครับ ดอกกุหลาบดอกไม้วันนั้นคือไม่ใช่ของผมนะครับคือผมไปซื้อมา มีคนฝากมาให้คุณเนตรหานะครับ
หลบมาหลบมาเกือบแล้ว
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวต้องรอเนสพูดก่อนดอกไม้
ไม่ได้เดินหนีไปไหนนะแค่หลบหน้ามาเฉย
ดอกไม้
ขอโทษนะคะ คือ ผู้กำกับ
เขามาแล้วฟังเขาด้วย
ค่ะ
คือผู้กำกับให้น้ำแข็งมาตามคุณลูกโซ่นะคะมีใครเห็นบ้างไหมเพราะว่าใกล้จะถ่ายแล้วคือน้ำแข็งต้องรีบถ่ายให้เสร็จทันเวลาค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยตอนเย็นๆน้ำแข็งจะต้อง นั่งสมาธิ
นั่งลงไปเลยได้ไหมน้ำแข็งจะต้องหลึบแล้วก็ยืนขึ้นมาใหม่
น้ำแข็งจะต้อง นั่งสมาธิเจริญสติภาวนานะคะ
ลุกขึ้นยืนตามปกติ เดี๋ยวแก้จังหวะนี้ฮะ
อ๋อ เห็นอยู่มุมนู่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รับไหว้ด้วยครับ
ครับครับ
เอาเลย
เข้าไปหลังฉากก่อน
ต่อเลย
เออ ว่าจะถามตั้งนานแล้ว ว่านายทำไมต้องยอมให้ผู้กำกับอ่ะเขากดทั้งขนาดนั้นด้วยวะ ถ้าเป็นฉันนะ สวนกลับไปนานแล้วนะเว้ย
ก็ผู้กำกับเขาเป็นเจ้านายผมอะครับ ผมก็ปล่อยเขาไป
เฮ้ยปล่อยได้ไง ปล่อยอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่ายอม ขี้ขลาดว่ะ เอางี้เดี๋ยวฉันสอนให้นะคะ เดี๋ยวอย่างนี้กันเดี๋ยว ให้ฉันแบบไปพุ่มกับใช่ไหมแล้วนายด่าสวนมานะ
ครับครับ
เริ่มเลยนะด่าสวนนะ
โอเคครับ
ไอ้ขาสั้น ไอ้พุงยื่นไอ้ฟันเหยิน ไอ้หัวเถิก ไอ้หัวเถิกขึ้นขึ้น ขึ้นอีกขึ้นอีกด่าเลยตอนนี้ด่าด่าอยู่นี่ด่าด่าเร็วๆสิด่า
ใจร้ายอ่ะ
โอ๊ย
ไปเปิดตรงโน้น
ตกลงน้องเหมียวสนใจข้อเสนอพี่ไหมจ๊ะ น้องเหมียว น้องเหมียวรอโอกาสนี้มาทั้งชีวิตแล้ว ถ้าจะปฏิเสธพี่ พี่ว่ามันน่าเสียดายนะ
อ้าวไม่เป็นไร
อ่ะ ตามใจแล้วกัน พี่ไปละ
เดี๋ยวก่อนค่ะ น้องเพลง
เข้าเพลงเอาเพลงจบปุ๊บ
แล้วเหมียวจะมีทุกอย่างอย่างที่เหมียวต้องการเลยใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเลยครับน้อง
งั้น เหมียวตกลงค่ะ
สนใจตกลงแล้ว
เขาตกลง
แล้วค่อยๆเข้ามา
โพสค้างไว้พอเหมียวตกลงค่ะ ฟึมอ๋อไม่ได้ว่ะต้องเข้ามาปลดเสื้อ
เฮ้ย
พอครับ
โอเค
โซ่ไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้
กระชาก
ซึม